ใช่เกมเริ่มแล้วครับที่บุรีรัมย์ครับ
เอาละครับบรรยากาศที่ช้างอารีนาสเตเดียมครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าดวลกับระยอง FC ม้านิลมังกรครับ มองข้างในแล้วเปิดโค้งมาเสาแรกได้มงลูกโอ้โหตรงตัวครับ
นี่ฮะดูครับดูว่าใครโหม่งครับ เป็นทาง เนี่ย
อภิวัฒน์ง่วงลำหินครับ
อภิวัฒน์ ง่วนหินครับ
เอาละครับหลุดมาตรงนี้เจ้าเช็คครับสุภโชคสารชาติมองข้างใน ดวลกันอยู่ในกรอบเขตโทษยึกยักคืนหลังมาแปลูกนี้แล้วปัดทิ้งได้โอ้โหกำพล มาที่จักรพันธ์เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษเชโปวิชได้มงแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้1-0ครับมาเร็วเลยครับมาโก้เชโปวิช
โอ้โห นะครับคุณสุภชัยลูกนี้ดูฮะหยดไปบอลไม่มีน้ำหนักแต่สะบัดนิดเดียวครับแบบหมุนตัวด้วยนะฮะแล้วลูกนี้ เหมือนเล่นกายกรรมเลยครับดูครับหมุนอย่างนี้ฮะโอ้โห
กิติคันยุครับเล่นใกล้ๆกับศศลักษณ์ตามสูตรทางซ้ายล็อกหายเลยครับแล้วครับศศลักษณ์หักมาตรงนี้โอ้โหยังแก้ได้แล้วขานยุกด้วยซ้าย กำพลต้องก้มลงไปแล้วทุบทิ้งออกไปครับ คนนี้มาแรงครับสัญชาตญาณบอกครับกิติคันยุก ดูครับ หักมาตรงนี้แล้วได้กดเลยครับ ด้วยสายเปิดโค้งมาจังหวะนี้ลอยมามงจังหวะนี้แล้วซ้ำอีกทีติดบล็อกซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับ 2-0 ครับโอ้ ต้อง 2-3 ดาบครับกว่าจะได้ครับ
มาจบที่เขาเป็น2-0เปิดดีมากนะฮะเสา2แล้วเขตตั้งเข้ามาโมงดัดแล้วเหมือนจะแฮนด์แล้วนะตรงนี้แต่ว่ายังเป็นทางเคลิชที่ซ้ำในจังหวะ2เข้าไปได้ครับ 2-0 ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำเร็วเหลือเกินครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าลูกนี้ไม่เข้านี่ VAR ได้ทำงานแน่ครับคุณสุภชัยครับ
แล้วครับบอลไทยตามช่องแล้วความเร็วมาครับดานิโลครับ ดานิโลโลเปสได้ยิงโอ้โหลูกนี้มันบดเกินไปครับ
พิทบูพยายามจะวิ่งไปนะครับถ้าแก ยังไว้หน่อยนะครับแล้วยื้อไว้หน่อยเนี่ยพิทบูน่าจะมาทันครับแต่ว่าก็เป็นจังหวะที่ตัดสินใจยิงไปแล้วนะฮะ แต่ว่าหักข้อมากเกินไปออกข้างไป
ข้างบนก็มีน้อยครับต้องชะลอรอเพื่อนครับแล้วสวยมากจังหวะนี้ดานิโลให้มาหลุดมาแล้วพิทบูแล้วโอ้โห สุดๆครับนี่ครับทีเด็ดของแกครับ
ดูว่าฝ่ามา 1-2 แล้วมาเจอ2ด่านข้างหน้าจิ้มดีกว่าแล้วมันกลายเป็นดีครับเข้าสามเหลี่ยมศิวรักษ์หมดสิทธิ์ครับพิทบูฮะเนี่ยสามเหลี่ยมเลยครับถ้าเป็นจดหมายนี่ติดสแตมเลยฮะลูกนี้
นาทีสุดท้ายแล้วครับ แล้วอาจารย์ผู้สินชัยฤกษ์งามสมครับเป่าจบครึ่งแรกที่ช้างอารีนาสเตเดียมครับ
เป็นทางเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นนำก่อน2-0ระยอง FC มาไล่คืนมาในนาทีที่31จากพิทบูนะฮะจบครึ่งแรกที่ช้างอารีนาครับบุรีรัมย์2ระยอง FC 1ครับ
โอ้
เอาละครับ45นาทีในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับที่ช้างอารีนาครับ ระยองจะบุกจากขวาไปซ้ายในจอครับ
แดงทั้งชุดนะครับ
ครับ
ส่วนบุรีรัมย์ก็ชุดเก่งของพวกเขาครับกรมท่าเอลิชให้มา แล้วจังหวะนี้สุภโชคสารชาติแล้วโอ้โหไถไปกับกิรติแล้วล้มคว่ำลงไปผู้ตัดสินได้เป็นฟรีคิกแล้วครับ แล้วอุ้ย โอ้โหถ้าอย่างนี้ เหลือง2นะครับกิรติ
แล้วเป็นใบแดงนะครับใบเหลืองที่2กิรติโอ้โหตอนนี้ดูฮะ คือไม่ยอมให้ไปนะฮะแล้วก็ทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ย หยุดสุภโชคไว้หมดเลยแล้วก็ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกครับต้องควักใบเหลืองที่2ให้แกครับ
โอ้โหแกเหนียวจังหวะนี้เนี่ย คือพอไปเสียเหลี่ยมสุภโชคเนี่ย
ครับ
ก็ต้องตัดเกมนะครับไม่งั้นหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนี่อาจจะ โดนลุ้นทำประตูได้แล้วเป็นใบเหลืองที่2ของกีรติ ให้ศศลักษณ์มองข้างในเปิดมามงได้กิติคันยุโอ้โหมันไกลไปหน่อยครับเข้ามือกำพล
ประสานงานกัน3คนครับสุภโชคศศลักษณ์แล้วก็เป็นทางจีดี้คันยูครับได้เคกจังหวะนี้จะเอาเสาสองแต่มันไปเข้ากลางตัวของทาง กำพลครับ
เอาละครับเตะมุมเล่นไปแล้วครับรัตนากรเปิดมาแล้วได้มงเน่งๆเรียบร้อยเลยครับนี่ครับทีเด็ดของเจ้าอาร์มครับ สุภชัยใจเด็ดครับมงให้บุรีรัมย์ขึ้นนำ3-1ครับ นี่ครับถือว่าเป็นทีเด็ดในการเปลี่ยนตัวของกาม่าเลยครับ
เนี่ยคนเดียวเลยครับ
บอลข้ามพิษบูไปครับแล้วตกใส่หัวสุภชัยนี่ครับ ตรงนั้นนี่ถ้าหลุดจากแกไปนี่ยังมี เรนาโตเคลิชรออีกคนด้วยครับ สุภโชคให้ตรงนี้แล้วหมุนมา หักมาแล้วไม่ล้ำครับสุภโชคแต่หนีไปแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทีเด็ดครับสุภโชคสารชาติ
แกชอบจริงๆครับมุมแคบๆบีบๆอย่างเงี้ยนะฮะดูว่าบอล หักมาตรงนี้ เหมือนจะไม่มีอะไรสุภชัยจะเอาไปสุภโชคครับแต่ก่อนที่กำพลจะเข้ามาถึงแล้วก็ด้วยขวาครับ ด้วยซ้ายขออภัยนี่ฮะ ให้มาตรงนี้จักรพันธ์แล้ว เท้าไวครับแตะด้วยขวาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ4-1ครับบุรีรัมย์ขึ้นนำ
โชคให้ช่องนี้หลุดมาแล้วครับจักรพันธ์ในกรอบเขตโทษเดียวๆแล้วหักมาแปรลูกนี้เรียบร้อยครับเควินอิงเกรโซครับ 5-1 บุรีรัมย์หนีห่างระยองไปแล้ว
นี่ฮะจ่ายมาจังหวะนี้จักรพันธ์แก้วพรหมครับมองมีเวลาเยอะเลยนะฮะแล้วมองไปเสาสองเนี่ยทางเควินเนี่ยอยู่โล่งๆแล้วก็แปแน่นๆเลยนะเข้าเสาสองไปดูว่าจักรพันธ์มองแล้วมองสอง มองสองครั้งเท่านั้นครับแล้วตรงนั้นบริเวณจุดโทษนี่ไม่มีใครประกบเลยครับเรียบร้อยครับเป็น4-1สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เป็น5-1ครับขออภัยครับ
สลักมอง ให้ใกล้ๆกับสุภโชคครับ สุภโชคให้ขึ้นหน้ามาสัสลักมาชุดหนึ่ง แล้วยังไม่เปิดหักมาสุภโชคแปรโอ้โห ออกไปเองอีกครับวันนี้สุภโชคสารชาติ
คือ ดีทุกอย่างครับจังหวะนี้ดูสัสลักษณ์ครับมองแล้วมองแล้วดึงจังหวะที่3เปิดมาแล้วแปรพยายามจะย้อนทางแล้วเป็นสุภชัยไปยืนเกะกะตรงนั้นอีกแล้วครับเกือบจะยิงไปชนสุภชัยครับจังหวะนี้
จักรพันธ์มองข้างในให้มาโล่งอีกแล้วครับ นั่นแหละครับตามทางครับสัสลักไหประโคนล็อกเข้าขวาแล้วแปรลูกนี้ปัดได้ครับกำพลแม่ เกือบมีสกอร์ครับยิ้มหวานเลยครับศศลักษณ์ไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วดูเหมือนจะเป็นจังหวะ ล้ำหน้าไปด้วยของศศลักษณ์ครับ
ครับ
ดานิโลให้ขวา เก็บได้มองข้างในตักมาที่พิทบูเอาลงแล้วพิทบูล็อกเข้าซ้ายแล้วไถมาด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหนี่ครับเสื้อเลอะสักทีนึงครับศิวรักษ์ครับพุ่งไปตะปบไว้ได้
ต้องคนนี้ฮะศิวรักษ์ถึงเสื้อเลอะได้ครับนี่ฮะพยายามจะล็อกเข้าซ้ายซึ่งก็อ่านถูกอยู่แล้วนะแต่ว่ายังยิงได้ครับหัวเกิดอีกแล้วครับทางพิทบู
ครับทดเจ็บครบแล้วครับที่ช้างอารีนาสเตเดียมครับแล้วผู้ตัดสินครับอาจารย์ชัยฤกษ์งามสมเป่าจบเกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็ถล่มระยอง FC ผู้มาเยือนไป5-1ครับ
บุรีรัมย์จะขึ้นไปอยู่ในอันดับ 11 นะครับจะเก็บมาเพิ่มอีก 3 แต้มเป็น 14 แต้มส่วนทางระยอง FC เนี่ยจะมี 3 แต้มอยู่อันดับบ๊วยเหมือนเดิมครับ